สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีใช้งาน DC Circuit Breaker นะครับ DC Circuit Breaker นี้จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างมาดูกันนะครับผม ข้างหน้ามันจะมีบอกแบบนี้นะครับผม ข้างบนสุดนี้เป็นยี่ห้อนะครับผม ยี่ห้อของมัน แล้วก็ข้างล่างจะเป็นโมเดลนะครับ ว่าเป็นรุ่นของมันนั่นเองครับผม แล้วก็ลงตรงนี้สำคัญนะครับผม ตรงนี้ตรง ซี สิบหก แบบนี้หมายถึงว่า มันจะตัดวงจรในกรณีที่กระแสเกิน สิบหก แอมป์นะครับ ตรงนี้ อันนี้นะครับผมสำคัญก็คือขนาดเบรกเกอร์ สิบหก แอมป์นั่นเองนะครับผม แล้วก็ถัดมาก็คือว่า DC สี่ร้อย โวลต์ หมายถึงว่าไม่ควรต่อเกิน สี่ร้อย โวลต์นะครับ ในระบบ Solar Cell ครับ ถ้าเกิดเกิน สี่ร้อย โวลต์นี้ไม่จะไม่ได้นะครับ ต้องไม่เกิน สี่ร้อย โวลต์นะครับ ถัดถัดมาจะเป็นเป็นมาตรฐานที่รองรับของโรงงานนะครับ ที่ผลิตมานะครับ มาตรฐานที่เขาได้มานะครับ แล้วก็ถัดมาที่สำคัญตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ หก หก เค เอ หมายถึงว่ากระแสสูงสุดที่เบรกเกอร์ทนได้ก่อนที่มันจะพังนะครับ ก็คือ หก หกพัน แอมป์นั่นเองนะครับ หกพัน แอมป์หมายถึงว่ากระแสฟ้าผ่ามาแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดมีฟ้าผ่าปุ๊บกระแสตรงตรงนี้มันมันจะทนได้ไม่เกินหก หกพัน แอมป์นั่นเองนะครับผมตรงนี้ครับต้องดูให้ดี แล้วก็ถัดมาจะเป็นขั้วบวกขั้วลบของมันนะครับ เป็น terminal ที่เข้าสายต้องดูให้ดีด้วยนะครับ ว่าบวกลบทางไหนต้องต่อให้ถูกให้ตรงนะครับ หลักการต่อก็คือต่อจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ ที่ที่สำคัญนะครับ ก็คือถ้าต่อจากข้างบนลงมาข้างล่างก็คือบวกต้องอยู่ด้านขวานะครับ ถ้าต่อผิดขั้วมันจะไม่ตัดวงจรนะครับ ในกรณีที่มีการ short circuit ข้างล่างครับ ตรงนี้ต้องดูให้ดี หรือถ้าเกิดว่าจะต่อจากแผง Solar Cell จากข้างล่างก็ได้นะครับ แต่ว่าบวกจะเป็นอยู่ด้านซ้ายนะครับ ถ้าเกิดเป็นต่อข้างล่างต้องดูตรงนี้ มันจะเล็กมากนะครับ ถ้าต่อจากข้างบนลงข้างล่างก็คือบวกด้านขวานะครับ ถ้าต่อต่อจากข้างล่างก็คือบวกจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ <laughs> นี่ต้องดูให้ดีนะครับ อันนี้สำคัญนะครับผม แล้วก็มาทดลองกันนะครับ วิธีทดลองผมจะต่อแบตเตอรี่สามลูกนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้มันเกิน สิบหก แอมป์นะครับ ถ้าลูกเดียวอาจจะไม่เกิน สิบหก แอมป์นะครับ ต้องต่อสามลูกนะครับ แล้วก็ผมต่อขนานกันนะครับสามลูก แล้วก็ต่อมาเข้าบวกลบตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกบวกลบตรงนี้นะครับ วิธีการทดลองก็คือต้อง on ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการ short circuit มันก็จะตัดนะครับ ถ้าเกิดไม่ตัดนี้แสดงว่าใช้งานไม่ได้นะครับ อ่ามาดูตัวอย่างนะครับ อ่าตัดละแสดงว่าใช้งานโอเคครับ ผ่านนะครับ ยี่ห้อนี้ใช้งานได้ดีนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการเลือกเบรกเกอร์นะครับ วิธีการเลือกเบรกเกอร์เราต้องรู้เราต้องรู้ก่อนว่าโหลด หรืออุปกรณ์ที่เราใช้งานเนี่ยมันกินกระแสเท่าไหร่ เราต้องเลือกเบรกเกอร์ให้มากกว่านะครับ ให้มากกว่าอุปกรณ์ที่มันกินกระแสนะครับ ไม่งั้นมันจะทิปตอนที่ว่าโหลดทำงานนะครับ เราต้องเลือกอย่างเช่นปั๊มกินกระแสที่ สิบห้า แอมป์อย่างเงี้ยครับ เราต้องเลือกเบรกเกอร์ให้มากกว่า สิบห้า แอมป์นะครับ แต่ว่าต้องน้อยกว่าที่แผงจ่ายได้นะครับ อย่างเช่นแผงจ่ายได้ สิบ สิบแปด แอมป์แต่เราไปเลือก ยี่สิบ แอมป์แบบนี้มันจะไม่ตัดนะครับ ว่ากระแสไม่เกินเบรกเกอร์ สมมติว่าเราเลือกเบรกเกอร์ ยี่สิบ แอมป์แต่แผงจ่ายได้ สิบแปด แอมป์แบบนี้นะครับ มันไม่เกิน ยี่สิบ แอมป์ทำให้เบรกเกอร์ไม่ทำงานนะครับ ไม่ตัด circuit ทำให้สายเกิดความเกิดความร้อนได้นะครับ ในกรณีที่แดดแรงๆเบรกเกอร์ไม่ตัดสักทีมันก็ ถ้าสายเล็กไปมันก็จะทำให้สายไหม้ได้นะครับ อันนี้ต้องเลือกให้ดีนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ข้างในก็จะพังได้ อุปกรณ์ที่เราต่อไปนะครับ ถ้าเกิดมันมีการ short circuit แต่เบรกเกอร์ไม่ตัดสักทีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเราเลือกเบรกเกอร์ใหญ่ไปใหญ่กว่าแผงที่มันจ่ายได้นะครับ แต่ว่าถ้าเลือกเล็กไปน้อยไป ก็ทำให้เบรกเกอร์ที่บ่อยเหมือนกันนะครับ ต้องเลือกให้พอดีนะครับ อันนี้วิธีการเลือก โอเค เดี๋ยวมาลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ short circuit นี่ตัด โอเค ถือว่าใช้งานได้ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมครับ สวัสดีครับ